นู่น
อ๋อเสียงสวยใส่บ่เนี่ย
อันนี้เป็นไอติมกีตาร์กับไอติมนะคะทุกคนยังแน่บัดนี้ไอติมแล้วมีไอติมโบราณนะคะ
แถมถุง แถมถุงให้ใส่
ก็จะมี
กะทิถั่วดำทุเรียนคนละซองรวมมิตร
นี่อันนี้เรา คือคอลลาซอ อะไรบอ
อร่อย
หลอดซองเลย
อร่อย
หลอดซองสวัสดีค่ะทุกคนมานี่เด้อมานี่15มากันซื้อไอติมของคุณลุงเนี่ยคุณลุงขน
นี่เรียกว่าเนี่ย เพีย กะทิก็มีกะทิ
คุณลุงเข็นมาแต่ใส่เนี่ยคุณลุงเข็นมาแต่
อยู่นี่อยู่วันอยู่แถว
อันนี้กะทิใช่ไหม
บ่แม่นนี่
คุณลุงเขามาขายไอติมนะคะ มีหลากหลายไอติมแล้วมีไอติมโบราณนะ
ยังแน่บัดนี้
กะทิถั่วดำทุเรียนคนละซองรวมมิตร
คะ ก็จะมี นี่อันนี้เรา คือคอลลาซองนะคะ
โกโก้ชาแซนด์วิช15 บาท
คอลลาซองนะคะ เนี่ย
คนละซองรวมมิตร
อันละ 10 บาท
เอาอันนี้
อันนี้ ขายอยู่ประตูน้ำพระอินทร์นั่นน่ะ
ประมาณพอ ก็ว่าเฮ้ยเขาอันไอ้เนี่ยไอ้อะไรวะ
อย่าง
ไอ้อะไรวะเนี่ย
ทุเรียน
เออเอาไหม
เอาล่างมาเมืองก็ได้อันหนึ่งเอาทุเรียนเพิ่มอันหนึ่งเอาใส่ไปอันนี้หนูจ่ายตังค์เลยเด้อเนี่ยอันนั้นยังไม่ทัน
ทุเรียน ครับ
เดี๋ยวเอาใจ
ได้จ่าย เอาละ10 บาทค่ะทุกคน
จ่ายนั่นตาม
เอาลูกหายไปไหนแล้วลูกอยู่นู่น
40 บาทเนาะ อ๋อเสียงสวยใส่บ่เนี่ย
อันนี้เป็นไอติมกีตาร์กับไอติมนะคะทุกคน
แถมถุง แถมถุงให้ใส่
มาอุดหนุน
กีตาร์ดังดังมาโดนเลยกีตาร์น่ะ
บ่ คุณลุงขายดีเด้อค่ะขายดี
โอ้สุพรปากขายอันเนี้ย
ขายดีขายหมดเร็วนะคะ ให้เงิน
30 30 40 ปีแล้วอยู่เนี่ย
จ้าดีแล้วเนาะโอ้ยเนาะอันนี้คุณลุงเขาเข็นขายนะคะ
แต่เขาส่งมาเนี่ย
เป็นจักรยาน
ถ่ายคลิปไปเพิ่นเบิ่งเด้อ
แม่นแล้วหนูเฮ็ด YouTube เด้อ อันนี้มาซื้อไอติมกันค่ะ
โอ้ยร้อน ลูกเฮียได้ตัว
นี่น คุณตา คุณ
ถ่ายไปที่ละถ่ายไปที่ละ
ลุง นี่
มีหลายอย่างถ่ายไปที่ละ
ร้านนี้นะมีหลายอย่างนะคะเนี่ยอ๋อ ตายแล้ว
ถ่ายไปเนี่ย
นี่
หลายอย่างเลยนะ
ผู้ใดมาอุดหนุนได้แล้วค่ะเนี่ย คุณลุงเขาจะเข็นอยู่แถวนี้แหละตลาดประตูน้ำพระอินทร์น่ะ
เบอร์โทรนี่ อันนี้เบอร์โทรตะแกเขาด้วยนะ
นี่ สไตล์ลูกทุ่งอ๋อนี่เป็นเส้นช่ายป่ะคะ
นี่เป็นโรงงานใหญ่อยู่รังสิตเลย
อ๋อ ค่ะ
โรงงานใหญ่
ขายดีๆขาย
มื้อนี้ขยายไปหลายที่แล้วนะ
จ้าขายแห้งๆเด้อลุง
ครับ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 
ค่ะอุดหนุนกันไปแล้วเนาะ
ครับ
ติมกันด้วยค่ะ กินไอติมกัน อันนี้รส ทุเรียนค่ะทุเรียน เด้อกินไอติม อันนี้อีก2-3 อันมาให้ยาย
ยาย
กินติมน่ะกินอะไรกันกินไอติมกันนะคะไอติมกีตาร์เนาะอุดหนุนคุณลุงเขาพาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ ก็เลย เจอคุณลุงก็เลยมาแวะ อุดหนุนคุณลุงนั่นเอง ก็มาส่งต่อความอร่อยไอติมไทยๆของบ้านเรานะคะ
ส่วน ไอติมลอดช่องอีสานนะคะ เราก็เอากลับมาบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ลอดช่องนะคะโดมิโน นั่นเองนะคะอันนี้เดี๋ยวเรา ว้าวน่ากินมากเลย คาราซองนะคะลอดช่อง กินด้วยแซ่บบ่พี่ใหญ่ อะไรบ่
อร่อย
ลอดซองเลยนะเขาลอดซอง
อร่อย
ยายบอกแซ่บหลาย อร่อย ก็มากินไอติมกันนะคะไอติมคุณลุงเนาะกีตาร์โดมิโนนั่นเองนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็น ขนม ลอดช่องเนาะลอดช่อง มาคุณยายกินอันหนึ่งอะค่ะเรากินมาจากข้างนอกอันหนึ่งนะคะที่เป็นทุเรียนนะคะอันนี้มากินข้างในบ้านอีกก็คือ ข้าวละซองนะคะ ลอดช่องหวานเย็นนั่นเองนะคะเนาะวันนี้ก็มากินไอติมนะคะมากินไอติมกันนะคะอุดหนุนคุณลุงกันเนาะ วันนี้ก็มาส่งต่อความอร่อยกับไอติมบ้านๆพื้นบ้านของเรานะคะเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ